หลอกผม ให้ตรมเหมือนแตงเท่าตายหลอกให้รักภักดีมั่นหมายหลอกหัวใจชายอย่างใหญ่หลวง หลอกมาลิงหลอกเสียจริงเสียจังพุ่มพวงหลอกจนผมน้ำตาร่วงคนน้ำใจหลวงจะต้องถล่ม เรียกหน่วยรถถังมาเพิ่มกำลังบอมบาสะบันเรือติดจรวดนิวเคลียร์ครบครันมาร่วมใจกันพร้อมเพรียงให้จม สมกับพุ่มพวงหัวใจหลอกลวงจนช้ำตรมแม้นไม่เจ็บจำทำอีกหน้าชมถล่มด้วยไฮโดรเจนบอม
สวัสดีนะคะ ฟังเพลงจบแล้วอย่าลืมดูคลิปต่อนะคะ คลิปจะเป็นคลิปประวัติของคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็นั่งฟังต่อได้นะคะ เชิญรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เมื่อสักครู่ท่านได้ฟังเพลงของคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์หรือว่า คุณวิโรจน์ คงสายนะคะ หรือเมื่อก่อนนี้แกเปลี่ยนชื่อเป็นถนัดพจน์คงสาย หรือตอนนี้แกก็กลับเปลี่ยนเป็น คุณวิโรจน์เนาะ วิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์เป็นใครทำไมยายหน่อยถึงเข้าไปเกี่ยวข้องทำไมยายหน่อยเพิ่งรู้ทำไมยายหน่อยเพิ่งรู้ว่าเขาเสียชีวิตไปตั้ง7 เดือนแล้วใช่ไหมคะ เขาเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วทำไมคุณถึงไม่รู้แล้วทำไมคุณถึงมาลื้อฟื้นพูดเอาตอนนี้ เรื่องของเรื่องก็คือนะคะ แม่ยายหน่อยเนี่ยซึ่งแม่ได้เสียไปครบ2 อาทิตย์เนาะครบ2 อาทิตย์เมื่อวันจันทร์ที่5นะวันจันทร์ที่แล้วนะคะ แม่ยายหน่อยว่าจะโทรไปบอกคุณวิโรจน์นี่แหละว่าอดีตแม่ยายเสียแล้ว แม่ยายหน่อยก็โทรไปก็มีผู้หญิงรับ พอผู้หญิงรับเราก็พูดไม่ถูกเนาะเพราะเขาเคยสั่งไว้ว่า ถ้าไม่ใช่ตอนบ่ายอย่าโทรนะเพราะว่าเมียเขาอยู่เดี๋ยวก็จะโดนเมียด่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็เลยบอกว่า คุณรัฐใช่ไหม แม่ของ ลูกชื่อเล็กไหมไม่ลูกชื่อหญิงค่ะอ๋อค่ะนั่นแหละก็ถามไถ่เนาะก็เลยบอกว่าอันนี้แม่น้องอาร์ตนะคะแม่น้องอาร์ตนะ เขาก็ถามว่าโทรมาทำไมก็เลยบอกว่าจะมาแจ้งข่าวเรื่องว่า ยายน้องอาร์ตเสียแล้ว เขาก็พูดมาเลยว่าคุณวิโรจน์ก็เสียแล้วเหมือนกัน7 เดือนแล้ว เราก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมไม่ติดต่อมาบ้างเลยล่ะคะ เขาก็บอกว่าไม่มีเบอร์ทั้งที่คุณวิโรจน์เขาเขียนเบอร์ใส่สมุดเล็กๆของเขานะคะเขาจะมีสมุดไว้เขียนเพราะว่าเราเป็นคนบอกเขาเขียนเองเวลาเขาโทรมาปรึกษานะคะเขาโทรมาปรึกษาว่า มีปัญหาคนนี้นั่นปัญหาครอบครัวเขานั่นแหละค่ะเนื่องจากว่าเราไม่เคยขาดการติดต่อหรือ ไม่เคยทะเลาะกันเลยจนณเวลาที่เขาจากไปหรือณเวลาที่ไม่ได้เจอกันนะคะครั้งสุดท้ายได้เจอก็บวชลูกเนาะบวชลูกเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นลูกทำงานอยู่ที่ ปาจีน อยู่ที่ปาจีนนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงแรม ที่ปาจีนนะคะเป็นช่าง เสร็จแล้วเขาก็เก็บเงินแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาบวชเนาะมาบวชเราก็เลยแบบ เขาเป็นพ่อเราจำเป็นต้องบอกนะคะ เราจำเป็นต้องบอกว่าเพราะว่าเขาเป็นพ่อใช่ไหมก็บอกให้เขามานั่นแหละก็ได้เจอเขาครั้งสุดท้ายครั้งนั้นนะคะ ตอนนั้นเขามาก็อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ น่าจะ65ไหม แต่ว่าตอนที่เขาเสียก็79แล้วเนาะ ที่เห็นในภาพใน ที่เอามาทำเป็นภาพประกอบเพลงนะคะ อันนั้นคือจะเป็นช่วงหนึ่งเนาะพูดแล้วน้ำตาจะไหล เหมือนว่าเราผิด รู้สำนึกผิดนะคะ มันจะเป็นภาพช่วงหนึ่ง ช่วงที่เขาและลูกมีความสุข มีความสุข ยุคนั้นสมัยนั้นเนาะ ยุคเมื่อปี2ลูกก็เกิด2 2เมื่อปี2930มั้งคะที่รูปภาพประกอบนี้น่าจะเป็นแถวแถวเมืองกาญเนาะที่อุ้มลูกนะคะที่อุ้มลูกพาลูกไปวันเกิดย่านะคะ พาลูกไปวันเกิดย่าไปฉลองกันที่อำเภอบ่อพลอย เนาะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้แล้วแกก็เก็บภาพไปเยอะมากแกเก็บรูปไปเยอะมากแกไม่ยอมให้เพราะแกบอกว่า ไหนๆคุณก็ไม่ให้ลูกผมแล้วผมก็จะเอารูปไปเพราะว่าลูก แม่ยายหน่อยไม่ให้อยู่แล้วแม่ยายหน่อยกลัวว่าเมียใหม่จะไม่รักลูกหรือว่ากลัวอะไรคุณ ก็จะพูดกับเขาเราอะเลิกกัน แต่ คุณน่ะอย่าเลิกกับลูกเพราะว่าเรามีปัญหากันแค่สองคนลูกไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นลูกยังไงก็ยังเป็นลูกคุณลูกฉันยังเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิมขอให้คิดถึงลูกขอให้มาดูแลลูกเหมือนเดิม ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขามีแฟนคนอื่นๆนะ ก่อนที่จะมามีเมียคนเนี้ยเขาก็ดูแลลูกแหละเขาก็ ส่งเสียบ้างในช่วงนั้นในช่วงที่ยังไม่มีภรรยาคนนี้ พอมามีภรรยาคนนี้ปุ๊บ เขาตัดเลยนะคะเขาตัด แม้แต่การติดต่อเขาก็ให้ติดต่อไม่ได้ ถามว่าเอาแล้วตอนบวชเอาเบอร์มาจากไหนเนื่องจากว่า เรา ตอนที่ลูกอยู่ม.2 อะเขามารับลูกไปเนื่องจากว่าตอนที่เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ลูกตอนนั้นอยู่ป.6 น่าจะอยู่ป.6 นะคะคนโตอยู่ป.6 พอเขาอยู่ด้วยกัน ลูก เขาบอกว่าเขาต้องส่งเงินให้ลูกบ้าง เขาบอกว่าถ้างั้นไม่ต้องส่งไปเอาลูกมาเลี้ยงเลยไม่ต้องส่งให้ความคิดเขาก็คือว่าทำไมต้องส่งเงินให้เรามันก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะเดือนหนึ่งก็ 2,000 3,000 ก็แค่นั้นแต่ว่าเขาไม่อยากส่งเขาก็เลยเอาลูกไป มาเอาลูกคนโตคนเล็กไม่ไปคนเล็กบอกว่าเขาบอกว่าอยู่กับแม่น่ะลำบากนะ ต้องทำของขายต้องเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้คนโตอ่ะเขาก็ไปเนื่องจากว่าเขาถูกพูดแบบนี้เขาก็คิดว่าจะไปอยู่แล้วสบายเนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่พอไปอยู่แล้วเอาเขาไปอยู่ที่หนองปลาหมอให้ไปเรียน บ้างทำงานบ้างพอจบม.3 ก็ไม่ได้เรียนสายสามัญอย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนที่ตอนอยู่กับแม่นะคะ แล้วพอลูกไปเราก็ตามหาลูกไม่เจอนั่นแหละติดต่อไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ส่งจดหมายไปตามที่อยู่ที่ย้ายออกนะคะแต่ว่า ก็ไม่มีการตอบเนื่องจากว่าจดหมายอาจจะไม่ถึงเขาหรือว่าถึงแล้วอะไรก็ไม่ทราบเพราะสาเหตุอะไรเราก็ไม่ทราบเนาะแล้วทีนี้ พอ เราทนไม่ไหว คิดถึงลูกไม่ไหวลูกคนเล็กเรียนปวช เรียนปวชเราก็เลย วันหนึ่งเนาะ มันเป็นวันแม่เขาให้ลูกไหว้แม่ในวันแม่ที่วิทยาลัยการอาชีพที่ชุมแพเนาะ เราก็คิดถึงลูกคนนี้เราก็เลยวางแผนเก็บเงินกู้เงินดอกเพื่อที่จะไปตามหาลูกชายคนโตเพื่อที่จะเอากลับบ้านเถอะเพราะว่าแม่ทนไม่ไหวแล้วแม่นอนร้องไห้ทุกคืนตั้งแต่ลูกจากไปตั้งแต่ ลูกอยู่ม.2 เทอม2ลูกก็ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเราไป ก็ตามไปแหละตามไปหาตามไปบ้านป้าบ้านลุงไปที่คุ้งพยอมไปถึงลาดลีไปถึงเมืองกาญ ก็ได้วกกลับมาถามป้าถามลุงได้วกกลับมามาเจอที่นครปฐม นั่นแหละ ก็เลยได้ให้ที่อยู่ลูกไว้ลูกก็ถึงได้เก็บเสื้อผ้าหอบมาอยู่กับแม่เหมือนอีกช่องหนึ่งที่พูดไว้เนาะ นั่นแหละ พอลูกโตนะคะพอลูกโตเขาก็พอลูกมาอยู่กับเราแล้วอ่ะเขาก็ไม่ติดต่อเลย แต่ว่าเขาก็ยังใช้เบอร์เดิมนั่นแหละ ลูกก็ยังติดต่อเขาได้อยู่ เราก็ไม่อยากให้ลูกขาดการติดต่อพ่อเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ติดต่อ แต่เขาก็บอกว่าคุยมากไม่ได้ เดี๋ยว ภรรยาเขาว่า แล้วพอลูก อยู่ คนโตเรียนปวสเนาะ คนเล็กเข้ามหาลัยค่ะ ตอนนั้นเราก็จนนะแม่นะกัดก้อนเกลือกินพยายามส่งลูกให้เรียนแหละ แล้วพอมาวันหนึ่งลูก เข้ามหาลัยพร้อมกัน ลูกคนโตจบปวส แล้วโดดเข้ามหาลัย แล้วน้องก็เรียนมหาลัยอยู่ แล้วแม่คนเดียวอ่ะค้าขายขายแกงถุงถุงละ20-30 บาท มันก็ ไม่ค่อยจะพอ ขายไก่ทอดด้วยขายทอดมันด้วย มันก็ไม่ค่อยจะพอ แต่เขาก็ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วย หมายถึงว่าเราขอเขาเขาก็ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ช่วย ตอนนั้นเขาก็ เฟื่องฟูอยู่แหละ เขาก็ยังแบบเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ ค่ายเพลงอยู่ แต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก คือเขาไม่ช่วยก็คือไม่ช่วย เราก็ทำมาหากินเอง แล้วพอมาลูกมาเรียนจบมาทำอะไรมาทำงานนะคะ ลูกก็ทำงานหลายปีผ่านไปนะคะ หลายปีผ่านไป พอมาวันหนึ่งลูกก็เลยมา ลูกชายคนโตมาอยู่ที่พัทยา คนเล็กก็ไปอยู่ที่สมุทรปราการ แล้วเราก็มาทำงาน พอมาอยู่ที่นี่ได้2 ปีเข้าปีที่3เขาก็โทรมา เขาก็ถามว่าคุณอยู่กับใครไหมตอนนี้ ก็บอกว่าไม่ ฉันอยู่คนเดียวชินแล้ว ฉันอยู่กับใครไม่ได้อีก เพราะว่าฉันไม่ต้องการมีคู่หรือใคร ฉันไม่อยากอยู่กับใคร ฉันอยากอยู่ของฉันคนเดียว เขาก็บอกว่าอยากมาอยู่ด้วยให้ลูกมารับหน่อย เขาก็บอกว่านั่นแหละปัญหาครอบครัวเขานั่นแหละ ก็คือเราอย่าเอาเขามาว่าเลย เพราะว่ามันเรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะ ก็เราก็บอกว่าจะมาอยู่ยังไง เราก็พูดกับลูกเนาะ เราก็ไปรับเขามาอยู่ด้วยไหมลูก เพราะว่าหมาแมวเรายังเลี้ยงเลย ลูกก็บอกว่าแล้วแต่แม่แล้วลูกก็ไม่ไหวหรอก เพราะว่าเงินเดือนแค่นี้ เราอยู่แค่นี้เราก็ไม่พอ แล้วเขาเองอ่ะเขาก็มีเมีย เขามีครอบครัวของเขา ถ้าเราไปรับเขามา ถ้าเราไปรับเขามาเมียเขาจะว่ายังไงใช่ตอนนี้เขาทะเลาะกันแต่พอเขามาอยู่กับเราพอวันหนึ่งเขาดีกันเขาก็ต้องบอกว่ากลับไปส่งเขาหน่อย เราคุยกันดีแล้วกับลูกว่า เราจะเอาเข้ามาเหรอใช่เหรอมันใช่เหรอ เราก็ถามกันอย่างนี้แล้วแกก็โทรมาบ่อยจนเราบอกว่าเราไม่สามารถรับมาอยู่ด้วยได้เนื่องจากว่าเราอะตัดปัญหาไปเลยเพราะว่า หนึ่งเอามาเราก็คิดอะว่าเราจะอยู่ยังไง ฐานะอะไร แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเมียเข้ามา ยืนด่าอยู่หน้าบ้าน เราจะ ให้คำตอบกับสังคมว่ายังไงใช่ไหมคะจริงเราเป็นอดีตเมียแต่นี่คืออดีตเมียไม่ใช่เมียปัจจุบันเมียปัจจุบันคือเป็นของเขาแต่ถ้าเรารับมาปัญหามันเยอะเราก็เลยไม่ได้ไปรับนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะใจจืดใจดำขนาดนั้นเหตุผลมันเยอะ แต่เอาจริงๆอะถ้าเรายอมไปรับเขาวันนั้น เหตุการณ์ในเมื่อ20 ธันวา 63คงไม่เกิดนะคะทุกคน สงสารแกมากๆสงสารคือแกโทรมาแกพูดแกคุยแกบอกว่าอย่างนั้นแกพูดอย่างนี้ ซึ่งยายหน่อยแก้ปัญหาให้คนทั้งโลกได้หมด ทุกคนแก้ให้เขาได้หมดใครโทรมาหาแม่หนูมีปัญหานั้นหนูมีปัญหานี้ แต่พ่อของลูกโทรมาเราไม่มีปัญญาไปแก้ปัญหาให้ เหตุผลส่วนตัว เพราะหนึ่งเขามีเมียสองเขาเคยทำกับเราไว้เยอะแล้วทำไมเราต้องไปช่วยเขาอีกใจหนึ่งคิดอย่างนี้อีกใจหนึ่งว่าทำไมถ้าเกิดว่าเราไปเอามามันมีปัญหากับเมียเขาไหม ปัญหาเขาเยอะเราตัดสินใจยากเราก็พูดได้แค่ว่าเราไปรับไม่ได้ เราสงสารแต่ถ้าวันนั้นเราไปรับเข้ามาเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดนะคะทุกคน ถามว่าเหตุเกิดเพราะอะไรนะคะ20 ธันวา 63นะคะคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์ เขาได้ปิดชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้เลยไม่มีอะไรมาบอกเราเลยไม่สะกิดใจเลยว่าเขาจะทำแบบนั้น ถ้า แค่เราไม่คิดเรื่องครอบครัวแค่เราสงสารว่าเขาอยากจะมาอยู่กับลูกแล้วเราไปรับเขามาเขาคงไม่เสียชีวิตใช่ไหมคะ คุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์นะคะ ซึ่ง วันนี้ถ้าจะให้เล่าเรื่องประวัติก็คงจะ เล่าไม่ไหว เอาไว้ EP หน้านะคะยายหน่อยจะเล่าเรื่องประวัติให้ฟังว่าคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์เขาเป็นใครมาจากไหน แต่ว่าณเวลานี้นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แชร์ลงไปใน Facebook ให้หน่อย พวกเราสามแม่ลูกตามหานายกฤตคงสายนะคะกฤตคงสายซึ่งชื่อเล่นเขาว่าชื่ออ๊อดตอนนี้เขาน่าจะอายุประมาณ 49-50 นะคะ เราตามหาเขาเพื่อที่จะพาเขาไปไหว้กระดูกพ่อลูก3คน ลูก3คนนะคะจากภรรยาเก่า แล้วก็กับดิฉันอีก2คน ซึ่งไม่มีใครได้ไปไหว้ศพพ่อเลยไม่มีใครได้ไปไหว้กระดูกพ่อเลยเราติดต่อนายอ๊อดหรือว่าอ๊อดหรือคุณอ๊อดอะไรเนี่ยไม่ได้นะคะ นามสกุลคงสาย ครั้งเมื่อก่อนที่อยู่ด้วยกันนะคะเขาเรียนเกี่ยวกับออกแบบบ้านเขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับออกแบบบ้านเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเสิร์ชหาเขาได้ตรงไหนเพราะได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพิ่มชื่อเพิ่มตัวหน้าหรือตัวหลังอะไรก็ไม่รู้เรากับลูกพยายามที่จะเสิร์ชหาชื่อเขาทุกวัน ทุกเวลาที่ว่างแล้วก็น้องๆในทีมงาน YouTube นะคะก็ช่วยกัน เพื่อที่จะหาคนคนนี้ เพื่อที่จะพาเขาไปไหว้พ่อเขา ซึ่งถามว่ายายหน่อยเสียใจไหม ยายหน่อยเสียใจ เสียใจ เสียใจที่ ทำไมถึงไปรับเขามาอยู่ด้วยไม่ได้ใช่ไหมคะ เราอาจจะ หมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็ได้ หรือว่าอะไรเราก็พยายามจะคิดแล้วคิดแบบนี้นะคะคิดว่าเราอาจจะหมดเวรกรรมกันแล้วเราถึงไม่ไปรับ เราอาจจะไม่มีวาสนาที่จะได้เผาผีกันเราถึงไม่ไปรับ ซึ่ง ถามว่าเขามีไหมเบอร์เราในสมุดมี แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่โทรมาบอกอันนี้ก็ไม่ทราบเขาบอกแต่ว่าไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ซึ่งก่อนหน้านั้นลูกสาวเขาเองที่ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาเขาเห็นเฟซพี่อาร์ตเนี่ยลูกชายเนี่ย พาแม่ไปกินข้าวที่ไหนเขาก็จะเอาไปให้แม่เขาดูไปฟ้องแม่เขาว่าเนี่ยดูสิเขามีความสุขกันจะตายเขาพากันไปกินกุ้งเผาปลาเผาที่ระยองเขาไปกินโน่นกินนี่ลูกก็จะไปโพสต์เขาก็จะเอาไปให้แม่เขาดูเขาก็เดือดใส่กัน เขาก็ได้ข่าวคราวเราจากเฟซแล้วพอทำไมพ่อเสียเขาถึงได้บล็อกเฟซพี่อาร์ต แล้วพี่อาร์ตก็ไปดูแล้วว่าไม่มีเขาแล้วไม่เห็นเขาแล้วหาเขาไม่เห็นแล้ว ถามว่า ไปบล็อกทำไมแล้วทำไมเมื่อก่อนถึงเห็น แล้วพอพ่อตายปุ๊บไม่สามารถติดต่อเฟซกันได้เลยมันเป็นไปได้ยังไงเพื่ออะไรผลเหตุผลคืออะไรนะคะ คือแต่คลิปนี้นะคะฝากทุกคนนะคะที่ดูอยู่นะคะ ขอให้เอาไปแชร์ในเฟซหน่อยเราตามหาลูกชายของคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์นะคะหรือคุณวิโรจน์ คงสายนะคะชื่อนายกฤต คงสายเมื่อก่อนอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านประชาชื่นนิเวศนะคะ น้าสาวเขาก็อยู่ที่ประชาชื่นนิเวศค่ะชื่อน้าป้อม น้าเขยเขาเมื่อก่อนเคยเป็นตลกสี่ดาวค่ะชื่อตุ้ยตุย อยู่วงเดียวกับยอดนครนายกกับ อาแดนบุรีรัมย์เมื่อก่อนก็สนิทกันแต่พอ ไม่ได้คบกันแล้วก็ไม่มีเบอร์อะไรติดต่อกันแล้วนะคะไม่ได้ติดต่อกันแล้วถ้าเราติดต่ออาแดนบุรีรัมย์ได้ถ้าเราติดต่อ อาตุ้ยตุ๋ยก็ไม่ทราบว่าแกเสียชีวิตไปหรือยังนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านประชาชื่นนิเวศนะคะ พอเข้าไปนะคะ ที่จำได้เนาะเขาจะเป็นร้านค้าที่เป็นห้องแถวอยู่ห้องที่4หรือที่5นี่แหละค่ะที่จำได้คร่าวๆในสมองนะคะ เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเคยไปนะคะเคยไปบ้านเขาแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วไปตั้งแต่สมัยที่ลูกคนโตเพิ่งจะ3 ขวบ ไปบ้านของน้าของนายกฤตนะคะนายกฤตคงสายค่ะนายกฤตคงสายหรือว่าชื่อเล่นว่าอ๊อดนะคะ ถ้าใครเห็นติดต่อหน่อยนะคะใต้คลิปนี้จะมีทั้งเฟซและไลน์แล้วก็เบอร์นะคะเบอร์ติดต่อยายหน่อยนะคะถ้าใครสามารถเห็น หรือรู้จักกับนายอ๊อดหรือกฤตคงสายนะคะนามสกุลคงสายนะคะ หรือใครนามสกุลคงสายนะคะช่วยติดต่อกลับมาหน่อยนะคะ ตามเบอร์ใต้คลิป แล้วก็เฟซไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะติดต่อมาหน่อยนะคะเราอยากจะไป ชวนเขาพาเขาไปกราบกระดูกพ่อเขาไปไหว้กระดูกพ่อเขานะคะแล้วก็ในวันหยุดนี้เราจะพาลูกๆของเราไปทำสังฆทานให้กับคุณวิโรจน์ เพชรเมืองกาญจน์ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆกว่าจะรู้นะคะถ้าแม่ดิฉันไม่เสียนะคะคุณ ดิฉันคงไม่รู้เลยว่าพ่อของลูกเสียแล้วถามว่าเสียใจทำไม เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดมานะคะตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานจนเลิกลาจนหย่าร้าง เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะ เราหย่ากัน เราขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปหย่าที่อำเภอภูเขียว หย่าเสร็จแล้วก็ซ้อนกันกลับบ้าน ส่งเขากลับกรุงเทพ เราอยู่กันด้วยเหตุผล เราไม่เคยทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เคยทะเลาะเหมือนผัวเมียคู่อื่น เราอยู่กันไม่ได้เราก็เลิก เราอยู่กันไม่ได้เราก็แยกทาง คุณอยากจะมีใหม่คุณก็ไป เพราะว่าฉันไม่ยินดีที่จะเป็นเมียหลวง ฉันต้องการจะเป็นแค่เมียเดียว กับใครก็ช่าง ยายหน่อยขอเป็นแค่เมียเดียว แล้วทุกวันนี้จะไม่เป็นเมียใครเลย ไม่เอาใคร จะรวยล้นฟ้ามาจากไหน ยายหน่อยไม่เคยชายตามอง เพราะว่ายายหน่อยมีความสุขที่จะอยู่กับลูกแล้ว ฝากขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณที่จะแชร์ให้นะคะ เราตามหานายอ๊อดนะคะ นายอ๊อดหรือว่านายกฤตคงสายนะคะ นายกฤตคงสายค่ะ คงสาย นามสกุลเดียวกับคุณวิโรจน์คงสายเลยค่ะ ลูกของคุณวิโรจน์คงสาย เราต้องการที่จะไปบอกข่าวแจ้งข่าวเขา แล้วถ้าเขาไปไม่ได้เรายินดีจะไปรับตัวเขา เพราะว่าเมื่อก่อนที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็สนิทกันนะคะ สนิทกันเป็นพี่น้องไม่ใช่แม่ลูก เพราะว่าเขาห่างจากเราแค่ 5-6 ปี เขาก็เรียกเราพี่ตลอด จนวันหนึ่งเราย้ายไปเราก็ไม่ได้เจอเขาแล้วนะคะ แล้วยิ่งพ่อเขามาเลิกกับเรา เราก็ไม่ได้ติดต่อ แล้วทีนี้เราก็อยากจะพาเขาไปไหว้กระดูกพ่อเขานะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครแชร์ให้ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ